ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแปลงภาพที่เราวาดมาเป็นภาพเวกเตอร์นะคะ อันนี้เป็นภาพที่อาจารย์วาดใส่กระดาษธรรมดานี่แหละ เสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนะคะ แล้วเราก็เอาภาพเนี้ยมาวางใน Illustrator นะ เรามีภาพของเรานะคะ เสร็จแล้วตัว Image Trace นะ ก็เป็นการเลือกประเภทว่าเราอยากให้ภาพของเรามันมีความคมชัดขนาดไหนนะคะ อาจารย์ขอเลือก สมมุติอาจารย์เลือกแบบ3 color 3 color เพราะอาจารย์เน้นเส้น จะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเรากด expand นะคะ แล้วตอนนี้มันเป็นกรุ๊ปกันอยู่ เราต้องคลิกเลือกมัน แล้วก็คลิกขวา ungroup นะคะ เราขอจิ้มวัตถุที่เราไม่เอาก่อน ก็คือ background ก็กด delete นะคะ จิ้ม background แล้วกด delete เห็นไหม มันจะมีภาพข้างใน เห็นไหม ภาพข้างในกับภาพขอบ สมมติเราอยากได้แต่ข้างในแล้วก็ไปเปลี่ยนสี อย่างเช่นอันนี้หญ้าทะเล ส่วนอันนี้ขอบจะเอาหรือไม่เอาก็ได้ สมมติอาจารย์ไม่เอาอาจารย์ก็กด delete นะคะ อาจารย์จะเอาแต่เขาโครงข้างในมันมา อันนี้เป็นการที่เราวาดแล้วมันอาจจะไม่คมชัดใช่ไหม เราสามารถเอาดินสอนะคะมาเกลามันได้ ดินสอมาเกลาได้ เห็นไหม อาจารย์ก็จะได้หญ้าทะเลแล้ว ไปจัดเป็น มันก็เป็นเวกเตอร์ของเราเลยอะ เจนก็ไปจัดย่อขยายมันได้นะคะ สามารถเลือกเครื่องมือที่เป็นตัวนี้นะ คลิกขวาหรือดึงนะคะ คือไปเกลาให้มันดูโครงมากขึ้น เห็นไหม สมมติอยากจัดกรุ๊ปใหม่อ่ะ ก็ครอบมันแล้วก็คลิกขวากรุ๊ป เราจะได้หนึ่งวัตถุแล้วนะ ต่อมารูปนี้เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดเราวาดไม่สวยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็จิ้มส่วนที่เราไม่เอาได้นะคะ ก็คือ delete ส่วนที่เราไม่เอาได้ ก็เป็นก้อนวัตถุนี้มันอาจจะไม่คมก็ดินสอเกลามันนะคะ ดินสอเกลามัน อาจจะไปเปลี่ยนสี เห็นไหมคะ รูปตาเราจะเอามันมาไหม หรือจะวาดใหม่ก็ได้ รูปตัวนี้ เห็นไหม คือเราอยากได้เขามันเฉยๆ อันนี้กรอบเราไม่เอาก็ได้นะคะ delete ได้ แล้วก็ไปวาดตาวาดส่วนข้างในมันเอา เห็นไหมเนี่ย คือเวลามันมา มันจะมาขอบ ก็คือดินสอที่เราวาด แล้วก็ตัวโครงข้างในของเรา ตัวโครงข้างในของเราสมมติมันมีตาเห็นไหม แต่ว่าต้อง double click เข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสี แต่ทีเนี้ยเราต้องมองก่อนว่าเวลาวาดเนี่ยเวกเตอร์เนี่ยเห็นไหมตัวข้างในมันเป็นโบโบคือมันไม่ได้วาดอะไร แต่ถ้าเราอยากเอาตาออกทำยังไง ต้อง double click เข้าไปจนถึง layer ข้างในอ่ะแล้วเราก็ไปจิ้มให้มันเลือกวัตถุข้างในแล้วไปลบออกเอาอะมันเปลี่ยนสีไม่ได้ต้องไปวาดใหม่ เราเอาแต่โครงมันเอานะคะ เนี่ยเอาแต่โครงมันก็ได้เนาะเราไปแต่งเอานะคะได้โครงได้ก้อนหินก้อนหิน ขอบเราไม่เอาดีกว่านะคะ ที่อาจารย์ไม่เอาขอบเพราะอะไรสมมติตัวนี้ใช่ไหมคะ ขอเกลาหน่อย เราสามารถมีขอบจากภาพเวกเตอร์ได้ไง ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัว double click กล่องสี่เหลี่ยมด้านหลังเนี่ยเราสามารถเห็นไหมขอบมันจะเกิดจากวัตถุก้อนเดียวไม่แยกชิ้นแล้ว แล้วก็ไปเพิ่มความหนามันได้นี่ไงอาจารย์ก็เลยไม่เอาขอบ หรือจะปิดขอบก็ได้นะคะเนี่ยขอบก้อนนี้อาจารย์ก็เลยไม่เอาส่วนตาเราไปวาดเองได้อะตาตัวการ์ตูนก็จะได้วัตถุของเราแหละรูปดาว แต่งเอาเลยนะคะ มีรูปดาวปลาดาวปึ้งมีรูปหญ้าทะเล ขอบไม่เอาเห็นไหมแล้วก็ตกแต่งมันเรื่อยๆนะคะตาเราก็จะได้โครง ในหาง ตอนนี้อาจารย์ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Merge นะคะ Windows แล้วก็ Pathfinder นะคะ อาจารย์เลือกตัวนี้ให้มันเป็นการรวมภาพนะ ก็จะรวมภาพภาพหนึ่งมา โอเค หอยหนึ่ง เปลี่ยนสี เปลี่ยน layer โอเค เห็นไหมอาจารย์เลือก3สี แล้วก็สามารถแต่งได้นะคะ Eraser ไปลบไปเกลามันได้ กรุ๊ปมันเป็นวัตถุหนึ่ง อันนี้มันมาไม่หมดอ่ะ เป็นเพราะว่าไง เราก็ต้องไปแต่งเอาน่ะ <laughs> มันไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ แต่งเอา